ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับกลับเข้ามาสู่รายการ Spirit of Gamer TV พ่อมึงลอมนะครับ
กับเกม Killing Floor นะฮะ
แต่ หัวแตกที่ไว้ควาย
เฮ้ยเฮียยังไม่เข้าเกมเลย
แตก นะครับกับเกม Killing Floor นะครับที่เพิ่งซื้อมาใน
โอเคได้ละ
Steam นะ หัวแตกหมดเลยเยี่ยม
เครดิตมาไงกันครับ
ไม่มีเครดิต
ผมอยากรู้
ไม่มีเครดิตฮะ
ไม่ใช่ครับเครดิตเกมอะครับ ใครให้
ต้องไม่ อ๋อพ่อมึงซื้อให้ฮะ
โอเคครับ
เอ้ยทำไม เห็นชีวิตด้วยอ่ะเอ้ยทำไมห้องนี้เห็นชีวิตด้วยเอ้ยเห็นห้องอย่างนั้นนี่วะ ไม่เล่น
เพื่อนนายซื้อให้นายไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่เพื่อนเราซื้อให้เรา
อ้าว เราไม่ได้เล่น Killing Floor อาทิตย์กว่าแล้วเนี่ย
เหมือนกันนะนายเนาะ
ฝีมือตกแดกอะ
ซอมบี้เหรอซอมบี้เหรอ
เฮียอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
อยู่คน
อยู่
ซอมบี้เหรอซอมบี้เห
เดียว
ลำพั
รอ
เดียวได้ไม่แตกโอ้ย
ง
เฮ้ยซอมบี้มาหลอยหลอยเหรอหลอยเหรอหลอยเหรอ
สโลไปเพราะเรานะครับ
หลอยเหรอ ไม่เกี่ยวเว้ย
ใครไม่สโลว์หนาวโอ้โหเฮียสโลว์โคตรเยอะเลย
ก็เราฟันหัวขาดเยอะไง สโลแม่งเยอะเลย
เฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่บนหัวพ่ออยู่ในหัวใจมึงอะ
กูรู้ตูด
เฮ้ยไม่โดนเลยไม่โดนหัวเลยเฮ้ยซอมบี้ใจเย็น ตอนนี้ผมเก็บหัวอย่างเดียวนะไม่สนใจอะไรแล้ว
นี่
โอเค เฮ้ยใครวากวะ ไม่ใช่วากนี่หว่า
ใครวะ
ไม่ใช่วากนี่หว่า
นายหลอน
มันมาอยู่ข้างหลังกูซอมบี้ใครแม่งสโลว์นักหนาวะเนี่ย
อ้า คอปฆ่าหรือเปล่าอะสโลเลยอะเพราะเราไม่ได้ฆ่าตั้งนานแล้ว
มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ก็ใช่ นี่คือ trader อยู่ไหนวะ
เฮ้ยสวัสดีพี่ทำไรอะ
จากว่าว นี่เล่นอยู่ในห้องนี่กูอยู่3คนนะหัวหน้าห้องไม่อยู่ไหนวะช่างมันเถอะ
เขาเปิดเซิร์ฟให้เราเล่นมั้ง
เอาแล้วเอา shop มันอยู่ไหนอะกูหา shop ไม่เจอ
เราเดินหา shop อยู่อะ
อ๋อ get to the trader อ่ะฮะ
พอเจอละตามดวงไฟ
อ๋อเข้าใจแล้ว ดวงไฟในหัวใจมึงตกไปเลย <laughs> trader มันอยู่ไกลอย่างวะมึงพากูอ้อมเหรอวะหรือว่าไง
อ๋อ trader ตรงนี้เราต้องเป็นเด็กดีเฝ้าประตูนะ
ฟุกออกไปไม่งั้นกูจะไปตีหัวพ่อมึงที่บ้าน
โหรู้สึกปิงทุกคนนี่ไอ้เหี้ยใจคล้ายกูหมดเลย
ซื้ออาร์ม
ยกเว้นไอ้เหี้ยฟุกนะฮะ
อันนี้ <laughs> อันนี้เซิร์ฟฝรั่งนี่ นี่นะครับ เราจะเป็นมือบัง
trader อยู่ไหนอะ
มือบาง
แห่งเทพนะครับ บังรอลอมนะครับ
บางหาฟอร์มเร็ว
โอเค
แจกระเบิดอย่า
อยากได้มากเลย
เอ้ยเฮ้ยโอเค
โอ้
โอ้แมกนัมนั่นแหละที่ต้องการ
เฮ้ยเลือดเลือดไม่มีใครหิว
เฮ้ยขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยเร็วเร็วขอตังค์หน่อย
ตั้งเหลือศูนย์นะ
ตังเหลืออยู่19 บาทนะครับมาเอา
เหลือศูนย์นะ เหลือศูนย์จริงๆนะเนี่ย
มานี่มานี่มานี่ ครับ
คอปปี้ขอหน่อย
ครับครับดูทางนี้หน่อยเร็ว
ทำไม
เดี๋ยว
ทำไมทำไมทุกคนแม่งเป็นผีแม่งเป็นเหมือน ghost กันหมดเลยวะกูนี้กูเอาตัว ghost ใส่หูฟังด้วยดีกว่า
โอ้เย่
นี่ครับนี่คือการตั้งแคมป์แบบชาวล็อกนะแล้วก็นี่คือการกัน bug แบบชาวล็อก
ครับทางนี้โอ้ เย่
อ่าฮะ นี่ bug แบบชาว
ครับ มองข้างล่างเร็ว
ไม่มองเว้ยกูรู้มึงทำอะไรอยู่ไอ้หื่น
คอปปี้ให้กูอยู่ด้วยคอปปี้
นี่ไงมันไปไม่ได้แล้ว
โอ้
คอปปี้ให้กูอยู่ด้วย
มันไปไม่ได้อะ
โอ้ยแหลก
ครับเก็บได้มาจากใครนะ
นั่นมาจากพ่อ
โอ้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 อ้าว ตกเลยสาหัสแดก
โอ้ยแดกแดกแหลกแหลก
เฮ้ยได้ปืนฟรีเอาไปขาย
ไม่ต้องบอกก็ได้นะไม่อยากรู้เลย
อะไรเหี้ย
อะไรครับพูดไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ใช่ใช่
อ้าวเฮ้ย
ไม่ใช้มั้งเนี่ย
แม่งไม่ร้อนคุยโอ้ยไหนไป โอ้ยไป
เฮ้ย
พวกนายทิ้งเรา
headshot ไปแดกสัตว์
ไปไป
headshot ไปแดก headshot ไปแดกไม่โดน head เลยช่างมันเถอะสไปเดอร์แมนมาได้ไงวะ มัน
สไปเดอร์แมน ตัวเหี้ยสไปเดอร์แมนเฮ้ยมันมาแล้วโฟกไอ้คอปพูดผิด
อยู่ข้างๆมึงไม่ต้องห่วง
พวกนายทิ้งเราอ่ะ
ทิ้งบ้าอะไรอยู่เนี่ยมึงก็วิ่งไปเอง
เออ
เหรอ มานี่มานี่มานี่
ที่ตรงนี้ไม่เร็วเลยนะทำไมเกาะกูรถวะ ได้ไงวะ
มันตีถึงมันตีถึง
โฟกไอ้คอปยิงดิ
ล้อม เอาไอ้ซาดใครพับหน้าใครพับหน้าไอ้กูอีก
ดูดิ
เลยนะตอนนี้
คลิปจะโผล่ไหมอ่ะ
หน้า Killing Floor เราพับนะเพราะมีเฮียคนหนึ่งแม่งทักสกายมาแล้วตื่นดึงเลย
อ้าวเราบอกให้ตั้งดูนอต
ดีเทิร์
ลืม ช่าง อ๋อ โอเคนะครับก็กลับมาแล้วนะหลังจากที่คลิปมัน fail ไปตอนไหนไม่รู้นะครับแล้วก็กลับมาถ่ายใหม่นะครับ ก็ตัดมาเลยแล้วกันจะได้ไม่น่าเบื่อใช่ไหมฟุก
เออถ่ายใหม่ตอนเวฟ10
จะได้ไม่น่าเบื่อนะเดี๋ยวมันจะยาวไปเดี๋ยวมันจะยาวไปด้วย
โคตรล็อกเลย
อุ้ย อ้วนเหรอ
ครับเราซื้อปืนอะไรมาเล่นดูอะ
อะไรอะ
เดี๋ยวนะหาก่อน นี่
เฮ้ยมันเน็ตจะดีขึ้นนะ
ชาร์จได้ด้วยยีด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 
ขอปืนนี้ อย่ายิงกู
ตูม
ปืนนี้เราเคยถ้าไม่ชาร์จมันไม่มีความดีอะ
ไม่ต้องชาร์จก็ได้
มันไม่ดีอะ
พวกยิงใส่พวกตัวธรรมดาไม่ต้องชาร์จก็ได้
เคยซื้อมาเล่นแล้วมันไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่มันไม่ล็อกเลย มันที่ไม่มีความล็อกเลยอุ้ยไล่โหดมันทำไม โอ้
เรากำลังย่างมันสดอะโอ๊ะใคร
ใครตายอีกแล้ววะ
ตายเพราะเลื่อยอีกแล้วเหรอ
โอ้โอ้โอ้ย
อ๋อเราปล่อยเลยบุ้งหายไป
โอ้โอ้โอ้ตอนนี้ได้ซื้อ crossbow มาเล่นแล้วนะโอ้โหมอนแม่งอะไรวะเนี่ย ฟุกไหนช่วยเราด้วยดิ
คอปคลิปมัน fail ไปตอน wave ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะไม่ได้ดูเลยอะตอนนี้แฟบไปแล้วไม่รู้เดี๋ยวโหลดเวอร์ชันใหม่มาดีกว่าแต่ที่ไม่อยากโหลดเวอร์ชันใหม่เพราะว่าเสียงมันจะ fail เหมือนพี่ออยได้อะไรอย่างเงี้ยนะ เข้าใจป่ะเสียงมันจะแบบเร็วกับภาพได้เวอร์ชันใหม่แต่ว่า
อ๋อ
ปัญหามันจะน้อยกว่ามั้งเวอร์ชันเราเวอร์ชันเก่าอ่ะ
เราเอาไฟยิงเลื่อยเล่นนะตอนนี้เราไม่ได้ใช้
ไอ้เลื่อยดิว่าขอโทษพี่เพื่อนผมไม่ตั้งใจยิงคุณเลยไอ้คอร์ดบอลไปแดกสัตว์
อาชีพเบอร์
headshot
ไหนเลื่อยอยู่ไหน
โอ้ยโดนสองตัวเลย
มืออาชีพแห่งการคู่กับเลื่อยมาแล้ว
crossbow ตี piercing shot โดนสองตัวเลยเหรอวะเมื่อกี้ อย่างโหดอะ วิทเหรอไอสัตว์เฮ้ยมึงวิทมึงอึดจังวะ <laughs> อึดไปแล้วนะวิทมึงวิทใช้โปรอะ
วิทโบเหรอ เราเห็นแต่วิทวิ่ง
โปรคอน
เอ้ยเราเห็นไอ้เลื่อยกระโดดได้สองขั้นเลย
เรื่องมันโดดสูงนะก็เข้าใจความล็อกของมันนะเป็นจะล็อกต้องโดดสูง
เอาเราจะฆ่าชาวล็อกทำไมอ่ะทั้งที่มันเป็นพวกเดียวกับเรา
นี่ trader นี่อีกแล้วจับได้พวกเราก็อยู่หน้า trader นี้นะเพราะว่ามันจะทำให้เราหลงได้
<laughs> ทำแบบเดินวนสองสามรอบทุกรอบที่มันเกิดตรงเนี้ย trader
เอ้ย
อุ้ยคะแนนเราหายหมดเลย
แล้วพวกเราแค่นี้มันจะสู้บอสไหวแล้วนั่นน่ะ
นี่เดี๋ยวเราก็ขายปืนนี้ทิ้งแล้วซื้อมายิงเล่นเฉย
ไอ้วิทไม่โดนวิทเลยอ้าวไอ้สัตว์ หน้าพับอีกแล้ว ต้องโหลดแฟบเวอร์ชัน full เต็มมาใช้นะพวกนั้นคุ้มกันเราด้วยนะ คุ้มกันอย่างอะ
ๆคุ้มกันอยู่อ่ะบุ้ง นะต้องกด
หลังจากที่เราโดนคัดไปอีกแล้วนะออกไปโอเค
สรุปมันมีปัญหาที่แฟบใช่ไหม
น่าจะไม่รู้ดิไม่แน่ใจอะต้องไปโหลดเวอร์ชันใหม่มาใช้แล้วล่ะ
เพราะเวลามีคนทักสกายเราก็ไม่เป็นไรนะ
ไม่ใช่คนตอนนี้ไม่ใช่คนทัสกายแบบอยู่ดีมันก็ เนี่ยอยู่ดีมันก็แบบพับไปเองเลยอะเป็นไรวะ
เราว่าไอ้นี่แล้วล่ะแฟบเน่า
ตอนนี้แฟบมันก็หยุดกดอัดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะครับแล้วก็มาใหม่นะครับ ทีนี้รู้สึกมันจะ fail ไงไม่รู้อะ
คลิป เออปล่อยไปเหอะคลิป fail สักนิดหน่อยหน่อยถือว่าเราแบบ
พยายามอุ้ยบอส
อุ้ย
เต็ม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 
นักบูมาแล้วนักบูมาแล้วมันหายไปแล้วมันตบเรากระเด็นไปเลย
เอาหายไปเลยบอส
มันตบเราจากบันไดนู้นมาบันไดนี้เลยเหรอวะ
ไม่ตายเหรอวะบอสไม่ตายเหรอดูเต็มเต็มอย่างเงี้ยระเบิดเมื่อกี้
เล่นหลายคนบอสก็เลือดหมื่นได้แบบ เลือดหมื่นอะ เราละอ่ะเราฟันทีสโลเลย
เออกลัว กลัวแล้วผมกลัวแล้ว ไม่นะจะไม่อยู่คนเดียวเดี๋ยวบอสมันจะไล่เดี๋ยวบอสมันจะไล่บวกนะฮะ
เราอยู่คนเดียวแล้วอ่ะรอบอสมาตุ๋ย
ตุยเลย ไม่ต้องฆ่าบอสด้วยกันเว้ย เราต้องใช้ crossbow คู่ใจ
นายต้องฆ่าลูกจ๊อกอะเดี๋ยวบอสจะมาโอ้โอ้โอ้บอสจ๋าบอสใจเย็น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 
ชิคเก็ตช็อต
อ่ะ โผล่มาติดหน้าเราเลยอ่ะ
ชิคเก็ตช็อตอ้าววืด ชิคเก็ตช็อตอ้าววืด
ไอ้อุ้ย ลืมดูเลือดลืมดูเลือด
สาหัสจัด เห็นแล้วไม่เห็นเรื่องมึงแล้วทำไมมันติดอะไรวะเนี่ยมอนเต็มหลังเลยไม่น่าติดอะไร
อ้าวเลือด ช่วยด้วยทุกคนอยู่ไหน
ใจเย็น ใจเย็น
กอฟอยู่ไหน
บนเรือ
ดูอีกทีเอ้ยเกาะแตกเลือดมา
นั่นบอสนี่นะเอ้ามึงวิ่งแหลกหาพ่อมึงเหรอยิงไม่โดน
เรากลับมาบู๊กับบอสอีกครั้งนะครับ ด้วยเลือดเพียงต่ำต้อย
เลือดในก็โอเคนะครึ่งหลอด
วิ่งหนีไปฮิวมา
สโลเลย บอสอยู่ไหนวะ เจอบอสแล้วเหรอ แคทช็อตเอาไม่เห็นช็อตนะ
ไม่รู้อ่ะรู้แค่ว่าเดี๋ยวเราจะเจอบอสตุ๋ยอีกแน่
เจอแล้วบอส เราเจอแล้วบอยเอาบอสหายตัวมาเลย บอสหายตัวไปแล้วเหรอ ไม่นะ
นายยิงมันทำไมอ่ะ
เฮ้ย EL โอ้โหตบมาไกลจัด
<laughs> โคตรใจอ่ะ
ยิงบวกแม่งเลยบอส คว้างระเบิดไปแล้วอ้าวตายเลย
อ้ายแย่แล้วฟันตอนจบ
โอ้โหระเบิดตัวเอง
จ๋าให้ตังค์
นะครับโอเคจบแล้วการรีวิว Killing Floor นะถึงคลิปนี้จะเฟลๆบ้างแต่ก็ยกโทษให้ผมนะโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ